แม่น้องปามี่นะคะ ก็คือน้องอยู่อนุบาลสองทับสามค่ะ
ค่ะ อ๋อน้องอยู่ชั้นอนุบาลนะคะอายุเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ อายุหกขวบค่ะ
ก่อนที่น้องจะทานอเลอไทด์น้องเป็นยังไงบ้างคะ
คือก่อนหน้านี้นะคะ คือน้องไม่ค่อยนิ่ง
อืม
ทำการบ้านก็คือไม่จดจ่อค่ะ ทำทำรีบๆ ก็คือตัวหนังสืออะไรนี่ จะออกมาไม่สวยเลย
โอ้ค่ะ
แล้วก็จะอยู่กับอะไรที่เดิมๆได้ไม่นานทำทำรีบๆ
อ๋อ
อยากจะไปเล่นอย่างเดียว
อ๋อค่ะ
แล้วก็นอนกลางคืนก็คือแบบรู้สึกตัวแล้วก็แบบดีดขาแล้วก็ร้องเหมือนเหมือนน้องไม่หลับอะค่ะ
อืมอืมอืม
ก็คือแม่ก็รู้สึกว่าเออเนาะเป็นกังวลอะน้องตื่นมาก็งอแง
อืม
เหมือนเขาหลับไม่เต็มที่
อืม ค่ะ
ค่ะก่อนที่จะให้น้องทาน
อืม
ก็เลยไปเคยได้ยินเขาบอกว่าถ้าน้องหลับลึกหลับสนิท
ค่ะ
สมาธิน้องจะดีขึ้นแล้วก็เลยหาตัวช่วยที่ว่าอะไรที่ไม่เป็นอันตรายกับน้องก็คือลองให้ซื้อผลิตภัณฑ์อเลอไทด์มาทานนะคะ
อืมอืม อืม
คือสังเกตอาการน้องตอนอีกวันหนึ่งก็คือตื่นเช้ามาไม่งัวเงีย น้องหลับสนิท
อืม อืมหลับสนิทเลยนะคะ
ตื่นฉี่ครั้งเดียวตอนเช้า เราก็เลยว่าโอ้ผลลัพธ์ดีมากเลย
อืม
แล้วก็อยู่กับสิ่งเดิมๆได้นาน วาดรูปก็คือเมื่อก่อนไม่อยู่ในเส้นเลย
อืม
ทำสมมติ
ค่ะ
ครูมีคำสั่งมาสามภาพให้ระบายสีก็จะได้ครึ่งอันบ้างสองอันบ้าง
อืมอืม
แล้วก็ครูก็จะบอกว่าน้องไม่ค่อยสนใจสิ่งที่ครูสอนบนกระดาน
อืม อืมอันนั้นอันนั้นคือก่อนก่อนที่จะทานใช่ไหมคะค่ะ
ต้องคอยเรียกอยู่เรื่อย ใช่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นทานมาเรื่อยๆก็รู้พัฒนาการน้องดีขึ้น
อืม ค่ะ
จะไม่สนใจสิ่งที่แบบว่าเคยทำเดิมๆก็สนใจมากขึ้น
อ๋อ อ๋อก็คือมีสมาธินานขึ้นใช่ไหมคะจดจ่อได้นานขึ้นด้วยอ๋อ
ทำการบ้านไม่เรียบร้อย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สิ่งที่เราเคยพาไปสถานที่เรายังอึ้งเลยพ่อแม่นั่งรถไป น้องจะจำได้ว่าตรงนี้เคยมานะ
เออ อ๋อค่ะ
เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมันเสริมได้จริงๆค่ะแต่ตอนนี้เราก็เลยแบบยังให้น้องทานแบบต่อเนื่องค่ะ
อ๋อค่ะ เออคุณแม่คุณแม่น้องปามี่ให้น้องปามี่ทานไปสักประมาณกี่กี่กล่องคะถึงแบบว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงของน้องที่ชัดเจนนะคะ
สามเม็ดแรกคือสามเม็ดแรกเลยค่ะ ครั้งละ
สามเม็ดแรกเลยนะคะ
ครึ่งเม็ดทีละครึ่งเม็ดก่อน
ก็คือ ก็คือให้ทานอเลอไทด์สามเม็ดแรกก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมพอทานไปสักประมาณกี่กล่องคะถึงแบบว่าเรื่องสมาธิความจำถึงแบบเริ่มเห็นชัดที่คุณแม่สังเกต
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณกล่องที่กล่องที่สอง
อ๋อกล่องที่สองนะคะก็ประมาณเดือนหนึ่งนะคะเออก็ฟังแล้วประทับใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะกับผลลัพธ์ที่ได้มานะคะแล้วถ้าสมมุติว่าให้คะแนนเต็มสิบอะค่ะคุณแม่น้องปามี่ให้คะแนนอเลอไทด์เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ ให้สิบคะแนนเลยค่ะ
ให้สิบคะแนนนะคะค่ะ
ใช่เพราะเราเราไม่เราไม่ได้มาเวอร์เรื่องสินค้าว่าโอ้ยมันดีอย่างง้นนี้ คือถ้าเรากินลูกเราดีเรารู้เราต้องประ
อืม